ตืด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  creeper สี่ ทุยไม่ใช่ดิมาครับสี่ อ่ะแบบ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  ตัวอะไรมีสี่ขา creeper นั่นเอง แบบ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  creeper หยุดร้องเพลงได้แล้ว เออ เฮ้ยเราเจอบ้านหลังหนึ่ง คุณลุงแซนดี้ อะไม่เหมือนคุณลุงแซนดี้ เฮ้ย creeper หนีเร็ว หนี เออ creeper เขาพูดถึงนายเหรอแต่ไม่ต้องห่วง creeper เขาไม่ทำร้ายใครดูดินะ creeper นั่ง นะครับ เห็นไหมล่ะ ยืน ฉันยังไม่ได้สั่งให้ยืนเลยนั่ง ยืน นั่ง ยืน นั่งยืนนั่งยืนนั่ง เห็นไหมล่ะว่ามันดีจริงงั้น เอ้ย จะตีสอง ตัวยังมันน่าช่วยด้วยนี่ creeper เฮ้ย ถ้าอันนี้คือ สตีฟสองน่ะ เฮ้ยสตีฟสองสวัสดี สวัสดี เออเขาน่ากลัวไปหน่อยเราจะเลี้ยงเขาได้ยังไงล่ะ งั้นไอ้นี่คือ creeper แล้วอันนี้คือกระป๋อมน้อย น่ารักจริงๆผมเอาหน่วยใส่ให้เขาด้วย งั้น เรามา battle กันไหมล่ะ battle เหรอ ตืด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 ร้องแค่นั้นแหละติด ตืดตืด จัดการมันเลย โยนแม่งเลย ลบ ไหนนี่ อุสา We is so epic สุดยอดมาก กูเกือบโดน ว้าวดีมากแล้วก็จะกลับเลย อีเปิดร่างซุปเปอร์ไซยา ยา กระโดดแม่งเลย แอะ เจ็บมากเบคอนอร่อยมาก งั้นจัดการมันเลย สตีฟสอง เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่นะ creeper ช่วยกูด้วยเพื่อนไม่อย่าทำอะไร creeper นะ เออเขาชื่อว่า creeper ก็ creeper ไงจำไม่ได้หรอ creeper นายจำไม่ได้หรอว่า creeper creeper มันเบ้เบ้ creeper ใช่แล้วเขาคือ creeper ทำสิ่งที่แกต้องทำ คุมพลังตดแล้ว ตดออกมา ไม่นะ จมูกของฉันกูจะระเบิดมึงปุ่ม เออ แอปเพกสุดๆ กลับบ้านกันเพื่อนมันจะมืดแล้ว เออ เอออย่างที่ว่าไปแหละเรามาที่เล่นเกมนี้แต่เจอไอ้ creeper นางงูนั่น แล้ว เออไม่เป็นไรหรอกเตียงนี้มันเป็นเตียงเดียวก็นอนไปเถอะนะ พอเขาอนุญาตแล้ว เฮ้ยเพื่อนขอนอนข้างนอกได้ไหมอ่ะ เออได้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 นอนข้างนอกไปเลยไปชิวๆ yes yes เออ
แม่เห็นที่หนีบผมนะ